หลังจากที่ซูเมรุเปิดมาได้นานโขมากๆและ สามจุดหนึ่ง ก็กำลังจะสิ้นสุดลงเพราะว่ากำลังจะเริ่มเฟสสองแล้วเราก็ยังไม่ได้ลงคลิปนี้ คลิปนี้อัดตั้งแต่ตอนที่เอ่อ สามจุดศูนย์ มาตอนแรกๆนะทุกคน ทุกคนอาจจะคิดว่าเรานะดองคลิปนานเกินไป แต่ว่าเราไม่ได้ดองนะทุกคน เราแค่แช่อิ่มคลิปทำให้คลิปมันดูหวานขึ้นแค่นั้นเองนะจุดๆนี้ ขอตัวรับ Primogem แล้วก็กรอกแบบสำรวจสักครู่ โอ้ ห้าสิบ Primogem รู้สึกว่ามีคุณค่าทางจิตใจมากๆเลยณจุดๆนี้เรากำลังจะไปมูเตรูกันที่ศาลเจ้าแกรนนารุคามิ การดูดวงชะตาในวันนี้ก่อนที่เราจะเริ่มสุ่มกาชาเป็นสิ่งที่เราควรพึงกระทำ ยังมีโชค อย่างน้อยก็ไม่ใช่มหันตภัย การหาสถานที่ที่เปิดกาชาก็เป็นเรื่องที่สำคัญ เพราะว่ามันจะช่วยเยียวยาจิตใจของเรา ถึงแม้วันนี้ฉันจะยังมีโชคก็เถอะ ก็คือยังมีโชคเลยนะ และนี่ก็คือ roll ที่ เจ็ดสิบแปด ของเรา roll ที่ เจ็ดสิบแปด นี้ถือว่ามีค่ามากๆ เพราะว่าอยู่ลึกมากๆ ทุกคนคิดว่าเราได้อะไร ใช่แล้วทุกคนคิดถูก เราได้เกลือ
ขนมป๊อกโกแลต
เปิด สามจุดศูนย์ มาก็ฉี่ๆเต็มหน้าเลยจุดๆนี้ ก็รู้สึกว่าเฟลนิดหน่อย ถึงแม้ว่าคอเร่จะตามมาติดๆแต่เราก็ไม่ได้รู้สึกดีใจเลยสักนิด ถึงแม้ว่าเราจะรู้สึกเฟลมากมายขนาดไหน แต่ว่าชีวิตก็ต้องกล้าเดินต่อไป ถึงแม้ว่าจะต้องนับ roll ใหม่ตั้งแต่ต้นก็ตาม สิบ roll นี้ได้คอเร่ก็ยังดี สู้ต่อไปทุกคนชีวิตยังมีหวัง ฟิชเชล น้องเบียว เรายังไม่อยากเบียวตอนนี้อย่าเพิ่งออกได้ไหม สามสิบ roll ผ่านไป ก็ยังคงเกลือนะทุกคน บางทีเราอาจจะต้องไปทำบุญในชีวิตจริงบ้างนะจุดๆนี้ สำหรับวันนี้ทุกคนเราไม่ได้อะไรเลยนอกจากก้อนเกลือและฉี่ๆแต่ไม่เป็นไร ขอให้ทุกคนโชคดีในการสุ่มกาชา ถึงแม้ว่าเราจะโชคไม่ดีก็ตาม แต่ฉันมั่นใจว่าฉันต้องได้เขาแน่นอน ไม่ว่าจะด้วยวิธีไหนก็ตาม เขาต้องเป็นของฉัน สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวกลับไปตั้งหลักก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย เหนียว